คลังสมบัติไฮโซสุมณีคุณะเกษมสะสมแค่ที่ดิน หกพัน ล้าน สะสมแค่ที่ดิน หกพัน ล้าน คลังสมบัติไฮโซสุมณีคุณะเกษมมากเกินนับไหวเยอะจนลืมว่าตัวเองเคยมี ต้องบอกเลยว่าแวดวงเซเลบไฮโซไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ สำหรับ สุมณีคุณะเกษมหรือเธอมีฉายาว่าบาร์บี้เมืองไทย กับภาพลักษณ์อู้ฟู่หรูหราอลังการตาแตกอย่างล่าสุด คุณสุมณี เปิดบ้านให้รายการเคหสถานบานปลายในตอนเปิดบ้านและ ของสะสมมูลค่าล้นๆของคุณสุมณีซึ่ง คุณสุมณี เปิดเผยว่าเฉพาะที่ดินเปล่าๆไม่รวมอาคารสนนอยู่ที่ราคา หกพัน ล้นบท ตารางวาละหกล้นบทและเป็นตึกสูงที่สุดหลังแรกในประเทศไทย เมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วราคาตอนนั้นอยู่ที่ราวๆ สามสิบ ล้นบททั้งนี้ คุณสุมณี ยังเล่าว่าความบานปลายของบ้านหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่ง เช่น รูปปั้นไว้ครรธรรมจากหินอ่อนขาวล้นไม่มีตำหนิ รากรูปปั้นอย่างเดียวสิบกว่าล้นบททางด้านห้องรับแขกใหญ่ เป็นเฟอร์นิเจอร์หรูจริงๆและมีการเปิดแอร์ให้ทุกวัน เพราะ กลัวเฟอร์นิเจอร์จะเสียหายหากเสียจะส่งไปซ่อมก็ลำบาก ขณะที่ห้องทานอาหารโต๊ะเก้าอี้ต่างๆขนมาจากอิตาลี มีอายุราว สี่สิบ กว่าปีรากรวมแล้วหลายสิบล้นบท